แล้วพระองค์ท่านก็ เดินวก วกเดินเลี้ยวมาหาผม
ครับ
อืม
เอ๊ะผมก็งงนะ เอ๊ะเมื่อกี้นี่ก็เสร็จงานกันแล้วได้ออกมาแล้วยังพระองค์ท่านจะอะไรกับผมอีก
อืม
อืม
ก็จำได้นึกอยู่นั่น
อ่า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 
อ่า
พระองค์ท่านเดินมาถึงผมอ้าวผมก็ รับสั่งเอ้ายื่นมือมาสิจะทายาให้โอ้
อืม
ครับ
ถามว่าเหงาไหมโอ้โหนะครับภาพต่างๆที่
อืม
เคยมีอยู่เก่าๆแบบในอดีตก็ ไม่ได้พบอีกแล้วไม่มีโอกาส
อืม
อืม
นะฮะก็ย้อนนึกถึงภาพเก่าๆ ถ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในขณะนี้ถึงแม้จะพระชนมพรรษา 84 พรรษา ถ้าพระองค์ท่านไม่ทรงพระประชวรนี่แน่นอนละครับแน่นอนเหลือเกินว่า เรื่องราวอะไรต่างๆของบ้านของเมืองทั้งที่มีปัญหาและไม่มีปัญหา
อืม อืม
พระองค์ท่านต้องเสด็จออกแน่ๆนะถ้าพระวรกายแข็งแรงในสมัยนั้นนะ
อืม
เสด็จออกแน่ๆมากๆด้วย
อืม
นะฮะแต่ว่านี่แหละเมื่อพระองค์ท่านไม่สามารถเสด็จได้เนี่ย ถามพวกผมว่าเหงาไหมเหงาสิ